วันนี้นะคะจะมาแชร์ให้ฟังประสบการณ์เกี่ยวกับไปโรงพยาบาลแล้วก็เข้ารับการรักษาผ่าตัดที่อิตาลีนะคะ วันนี้อยากจะเอ่อเล่าประสบการณ์ตรงนี้นะคะเผื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆที่ตอนนี้นะคะกำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มยุโรปนะคะ พี่นกอาจจะอยู่ที่อิตาลีแต่พี่นกเชื่อว่าระบบสาธารณสุขในอิตาลีค่ะจะคล้ายๆกับในยุโรปหลายๆประเทศนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าระบบสาธารณสุขที่เนี่ยมันมีมันมีข้อดีอะไรกับเราบ้าง แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุขที่เนี่ยค่ะเเราจะเราเราจะได้อะไรจากมันบ้างนะคะ แล้วมันดีขนาดไหนนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละตัวเอง วันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ฟังละกัน คือเอ่อพี่นกเนี่ยวันนี้นะเพิ่งกลับไปทำงานเป็นวันแรกนะเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งกลับมานั่งอยู่ในครัวนะเหนื่อยมากเลย แต่มันก็ตีเกือบตีห้าแล้วเนี่ย แต่มันยังไม่มันมันยังไม่ง่วงอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอัดวิดีโอเลยแล้วกันอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะได้ไปล้างหน้านอนอะไรเงี้ย ก็คือว่า พี่นกนะคะไปไปผ่าตัดมาในเดือนธันวา คือพี่นกอะตรวจเจอซีสค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นซีสในมดลูกนะคะ แล้วก็เอ่อพอดีว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะของระบบเอ่อสาธารณสุขที่เนี่ยค่ะ ข้อดีก็คือทุกอย่างฟรี อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะแบบค่า ticket ค่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันแทบไม่ค่อยมีหรอกค่ะ ส่วนมากคือฟรีนะคะ แล้วก็ขอเกริ่นไว้เลยว่าที่เนี่ย เอ่อไม่ต้องห่วงนะว่าฟรีแล้วจะได้ยาไม่ดีหรือการรักษาที่ไม่ดีนะคะ พี่นกจะบอกเลยว่าที่นี่น่ะนอกจากฟรีแล้วนะคะ จะได้ยาที่ดีที่สุดและการรักษาที่ดีที่สุดด้วย มันมีเหตุผลนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในท้ายคลิปแล้วกันว่าเพราะอะไรนะคะ เราถึงจะได้ยาดีที่สุดและการรักษาที่ดีที่สุดนะคะอ่ะคราวนี้ กลับไปที่เรื่องของที่ว่าพี่นกอะ ตรวจเจอซีสในมดลูกใช่ไหมคะ ข้อเสียของระบบสาธารณสุขที่เนี่ยค่ะ ด้วยความที่มันฟรีแล้วมันเป็นระบบสาธารณสุขแห่งชาตินะเนาะ มันก็เหมือนโรงพยาบาลรัฐ ดังนั้นเนี่ยการไปต่อคิวหรือว่าการนัดหมออะไรเงี้ยค่ะ มันจะนานวุ่นวายปวดหัวมากเลยนะ คราวนี้พี่นกอ่ะก็ไม่เคยมีความรู้สึกที่ดีกับระบบสาธารณสุขที่นี่เลยเมื่อก่อนนะคะ พี่นกก็แบบ ไม่อยากจะป่วยไม่อยากเป็นอะไรเลย รู้สึกว่าวันไหนป่วยแล้วต้องไปขอใบรับรองแพทย์อ่ะ กูไปทำงานดีกว่า ไปทำงานยังง่ายกว่าไปหาหมออีกอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออ เสร็จแล้วด้วยความที่พี่นกเป็นซีสในมดลูกแล้วมันปวดท้องมากเลยอะแล้วแบบต้องรักษาแล้วเพราะหมอบอกว่าเธอต้องผ่าตัดนะอะไรเงี้ย คราวนี้ด้วยความที่เบื่อในการต่อคิวนะคะ ตุลาปีที่แล้วค่ะ พี่นกก็มีโอกาสได้กลับไปที่กรุงเทพ พี่นกก็เลยไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ แน่นอนแหละอะไรก็รวดเร็วบริการก็ดีดีนะคะ Thai Hospitality เนี่ยที่ไหนก็เทียบไม่ได้อันนี้พูดจริงๆนะจริงๆคือ ไม่ว่าเธอจะมีความเห็นกับพยาบาลในบ้านเรายังไงอะพี่นกจะบอกเลยว่าพยาบาลที่บ้านเราเอ่อการบริการในโรงพยาบาลบ้านเราอะค่ะดีมากเทียบกับต่างประเทศอะเขาแบบไม่มีมาบริการให้เราขนาดนี้นะคะ นะ ดังนั้นเนี่ยที่เรามีอยู่แล้วว่าดีนะ เออเสร็จแล้วพี่นกก็ไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ก็รวดเร็วอย่างที่คิดแหละเทียบกันไม่ได้เลยกับที่อิตาลีนะรอแล้วรออีกนะที่อิตาลีไปที่กรุงเทพนะคะวันเดียวเรียบร้อยได้รับการตรวจนู่นนี่นั่นพร้อมจะนัดผ่าตัดให้พี่นกเลยในวันนั้นด้วยนะคราวนี้ด้วยความที่พี่นกไปแค่สิบวันนะคะพี่นกไม่ได้ตั้งใจจะไปผ่าตัดสิบวันเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าตายแล้วถ้าเกิดผ่าตัดแล้วแบบฟื้นตัวไม่ทันจะกลับมาอิตาลียังไงอะไรเงี้ย แต่เนี่ยคือความรวดเร็วของพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลที่ที่เมืองไทยนะคะแล้วก็พาเอ่อเข้าไปตรวจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาในหนึ่งวันเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเลยตรวจหลายอย่างด้วยแต่ทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะคะแล้วหมอก็บอกว่าที่ที่กรุงเทพนะหมอบอกว่าเอ่อ มีมีให้เลือกสองแบบค่ะจะผ่าแบบธรรมดาหรือผ่าแบบสองกล้องถ้าเกิดผ่าธรรมดาเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าสองกล้องนิดหน่อยนะคะ เอ่อเอาเป็นว่าพี่นกก็เลยถามค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ ประมาณ สามแสนถึงสี่แสนค่ะอ่ะ พี่นกก็โอเคนี่นี่คือเหมือนกับได้รู้แล้วว่าถ้าเกิดเราเราจะมาก็เลยบอกคุณหมอไปว่าคุณหมอมารอบเนี้ยมา holiday แค่สิบวัน แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมาผ่าตัดถ้าเกิดผ่าตัดวันเนี้ยสิบวันที่ plan ไว้ก็คงไม่ได้ทำอะไรเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอกลับไปที่อิตาลีก่อนถ้าเกิดว่าระบบที่อิตาลีเนี่ยยังทำให้หนูนัดอะไรไม่ได้เลย holiday น่าจะกลับมาผ่ากับคุณหมอนะคะอ่ะก็บอกไปอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ใจอ่ะคิดว่าสงสัยคงจะต้องได้กลับมาผ่าที่เมืองไทยแน่ๆเลยนึกออกปะเพราะว่าที่อิตาลีอ่ะเบื่อมากคือการรอคิวนะคะคราวนี้ นึกไงไม่รู้ก็เลยไปบ่นให้เพื่อนฟังค่ะเพื่อนแนะนำให้ไปหาหมอคนหนึ่ง ต้องเกริ่นก่อนว่าระบบที่อิตาลีนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ การที่เราป่วยเป็นอะไรก็ตามอะค่ะ เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านและเราก็จะมีชื่อในทะเบียนหมอหมอเราจะมีหมอคนนึงเรียกว่าหมอประจำตัวหรือ medico di base นะคะคือหมอคนนี้จะเป็นแพทย์ประจำตัวเรา ไม่ว่าเราเจ็บป่วยเป็นหาอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องไปหาหมอคนนี้แล้วหมอคนนี้ค่ะเขาไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเขาจะมีคลินิกของเขาต่างหากเราต้องไปหาหมอคนนี้ ให้เขาตรวจเหมือนเป็นหมออายุรกรรมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ แน่นอนเขาไม่ได้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาก็จะมีเวลาเปิดใช่ไหมคะ วันนี้เปิดวันนั้นไม่เปิดวันนั้นอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องเหมือนไปง้อหมออะค่ะ น่าเบื่อมากๆอ่ะ แต่เราก็ต้องไปหาเขาเพื่อให้เขานะคะ ออกใบส่งตัวให้เราเพื่อไปโรงพยาบาลรักษาอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือระบบของที่นี่นะคะ คราวนี้พี่นกก็บอกว่าโอ๊ยเบื่อมากเลยต้องกลับมาที่นี่แล้วฉันจะต้องไปผ่าตัดยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยฉันแนะนำหมอสูให้คนนึง แต่ว่ามันเป็น private นะ เธอต้องไปหาหมอเขาที่คลินิกนะ พี่นกว่าอ่ะได้ลองลองดูอะไรเงี้ยนะ เบื่อจะไม่ต้องไปต่อคิว ไปหาปุ๊บ ก็เลยมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยในเรื่องของการอัลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอพอคุยกับหมอแล้วรู้สึกว่า เออ เป็นการจ่ายเงินไปร้อยกว่ายูโรในการเอ็กซเรย์เอออัลตราซาวด์อะไรเงี้ย แต่ว่าก็สบายใจเหมือนเป็นการจ่ายเพื่อยกความกังวลทั้งหมดออกไปเลย เพราะรู้สึกว่าหมอคนนี้แหละที่เราจะฝากตัวเราให้เขาผ่าตัด เพราะรู้สึกว่าหมอคุยมาแล้วเรารู้ว่าหมออ่ะเขารู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร ไม่เหมือนหมอคนอื่นๆที่พี่นกรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำอะไรกับกูวะเนี่ยอะไรเงี้ยนึกออกไหมจนจนไม่วางใจไงถึงกลับไปหาหมอที่กรุงเทพไงหมอที่กรุงเทพพี่นกก็วางใจนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่สิบวันที่พี่นกไม่ได้ตั้งตั้งตัวจะไปผ่าตัดแค่จะไปตรวจแล้วก็อยากจะอยากจะคุยกับหมอให้รู้เรื่องเพราะว่าตั้งแต่ตรวจมาคุยกับหมออิตาเลียนแล้วเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยนะอ่ะคราวนี้ กลับมาที่การรักษานะคะ โชคดีที่ได้หมอคนนี้อ่ะก็เป็นการที่เข้าไปจ่าย private นิดหน่อยแต่สุดท้ายหมอเขาก็นัดเข้าไปเพื่อจะไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลปกติอยู่ดีใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยการที่ไปโรงพยาบาลนะคะที่เนี่ยเออจะเล่าให้ฟังมันก็มีประสบการณ์ใหม่ดีที่บ้านเรานะคะเวลาเรานัดไปผ่าตัดก็จะไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วพยาบาลเขาจะพาเราเข้าห้องผ่าตัดเสียบนู่นเสียบนี่เตรียมตัวนอนอะไรเงี้ยอ่ะที่นี่ไม่ค่ะพี่นกผ่าตัดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาวันที่ยี่สิบเอ็ดคือล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์อะค่ะเขานัดให้พี่นกไปก่อนที่โรงพยาบาลตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าพี่นกก็ไปทำไมวะเออสงสัยให้เขาเข้าไปตรวจอะไรเงี้ยเนาะแต่พอไปถึงปุ๊บอู้มีคนรออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน มาดูจากสถานการณ์สักพักถึงเข้าใจว่าอ๋อที่เรามาวันนี้ค่ะมันเหมือนกับเป็นการปฐมนิเทศ <laughs> ก่อนผ่าตัดนะคะมีปฐมนิเทศด้วยคือเอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่นั่งรอเจ็ดโมงเช้ากับพี่นกอะค่ะคือมาเพราะว่ามีผ่าตัดอาทิตย์หน้าถัดไปเหมือนพี่นกเลยเพียงแต่ว่าต่างคนก็ต่างมีเหตุที่ต้องผ่าตัดใช่ไหมคะดังนั้นมาตอนเช้าอะค่ะเขาก็จะมีการตรวจเลือดวัดความดันตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วก็จะเป็นด่านที่สองคือไปหาหมอเพื่อให้ตรวจอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะคะด่านที่สามก็จะเป็นการตรวจคลื่นหัวจงหัวใจคือเหมือนเป็นวันทั้งวันที่เราต้องอยู่เพื่อ เพื่อทำปฐมนิเทศอะค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมว่าอาทิตย์หน้าจะมาผ่าตัดแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ที่เนี่ยเนี่ยจะไม่มีชุดผู้ป่วยให้ด้วยนะคะเราต้องเอาชุดนอนมาเองสองชุดเพราะเราจะนอนโรงพยาบาลสองคืนนะคะ เสร็จแล้วพี่นกก็เข้าใจไปเองว่า เอ้ย ถ้ามันเป็นการผ่าตัดฟรีแบบนี้นะ สงสัยมันก็คงแบบผ่าหน้าท้องอะไรเงี้ยนะ ผ่าวิธีบ้านๆไปเลยอะไรเงี้ยนะ มันฟรีอะไรเงี้ย ก็เตรียมตัวนะว่า โอ้ สงสัยมันต้องผ่าหน้าท้องแน่เลยว่ะ เพราะว่าที่ไปหาหมอที่เมืองไทยอะ โรงพยาบาลเอกชนเขาก็พูดอย่างนี้แหละว่า เนี่ย มีผ่าหน้าท้องหรือว่าเธอจะจ่ายแพงหน่อยก็เป็นผ่าสองกล้องนะอะไรเงี้ย อ่ะ แต่คราวนี้พี่นกก็คิดว่าเราโดนผ่าธรรมดาแน่เลย ไม่ใช่เลยจ้า เป็นการผ่าสองกล้องนะคะ พอผ่าตัดเสร็จฟื้นขึ้นมาปุ๊บ อ้าว เดินได้เว้ย ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นนี่หว่าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เอ้า พอมาดูแผลใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้มีรอยผ่าอะไร มันเป็นแค่ เป็นรูสี่รู <laughs> สี่รู พี่นกก็เลย อ๋อ เป็นการผ่าตัดสองกล้องนี่หว่า ไม่ได้บอกเราล่วงหน้าเลย ไม่ได้มีให้เลือกด้วย เป็นการส่องกล้องให้เลยโดยอัตโนมัติ อ่ะ คราวนี้นะคะ ก็เลยจะกลับมาที่เหตุผลแล้วกันว่า ทำไม ทำไมการรักษาที่เนี่ยเป็นระบบสาธารณสุขแห่งชาติ แล้วก็ฟรี แต่ได้ยาที่ดีที่สุด และการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ คือเราอาจจะไปแบบ ถ้านึกภาพนะ นึกภาพเทียบย้อนกลับไปที่เมืองไทยนะคะ มันจะมีแบบว่า เอ่อ ยาได้ไม่เหมือนกัน อันเนี้ยใครที่ ใคร ใครที่มีญาติพี่น้องเป็น เป็น เป็นข้าราชการกับมีญาติพี่น้องอีกส่วนหนึ่งที่ ที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ ก็อาจจะเห็นความแตกต่างแล้ว คือถ้าเกิดเป็นข้าราชการนะคะ ไปโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย หมอเขารู้ว่าเราเบิกได้ เขาก็จะให้ยาอีกอย่างหนึ่ง ส่วนใครที่ไปด้วยบัตรทองหรือบัตรสามสิบบาท รักษาทุกโรค เขาก็จะให้ยาอีกตัวหนึ่ง อันนี้ที่พี่นกรู้เพราะว่าที่ครอบครัวที่บ้านนะคะ มี มี มีทั้งคนที่รับราชการและคนที่ไม่ได้รับราชการ คือ คือไปโรงพยาบาลเนี่ย คนนึงเบิกได้ อีกคนนึงไม่ได้เบิก คือเป็น เอ่อ สามสิบบาท เขาจะได้ยามาไม่เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยพี่นกมองว่ามันไม่ดีเลยนะ มันไม่ดีเลย แบบมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะได้ยาเท่าเทียมกันนะคะ อันนี้กลับมาใน ในที่สาธารณสุขที่นะคะว่า เออ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟรี แต่ได้ยาดีที่สุด การรักษาที่ดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในเมื่อว่าเราอ่ะ เอ่อ เขาจะทำยังไงก็ได้ที่ให้ยาเราดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องป่วยกลับมาที่โรงพยาบาลอีก มันวุ่นวาย กลับมาที่โรงพยาบาลหมายความว่าเขาอะรักษาไม่จบสิ้น ดังนั้นเขาต้องให้ยาเราดีที่สุด เพื่อที่เราอะออกจากโรงพยาบาลเร็วที่สุด เหมือนกันกับที่พี่นกไปผ่าตัด พี่นกก็ยังคิดอยู่เลยว่าอุ้ยฟรี ฟรีแบบนี้สงสัยมันผ่าเปิดหน้าท้องให้เราแน่เลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เขาไม่ถามสักคำ แต่เขาเลือกวิธีผ่าตัดส่องกล้องให้เราเลย เพราะว่าการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าแผลผ่าตัดมันเล็กและผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วใช่ไหมคะ การที่ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วหมายความว่าเราก็จะออกไปจากโรงพยาบาลเร็ว เราจะไม่ไปวุ่นวายอยู่ที่โรงพยาบาลทำให้ turnover ของเตียงอะค่ะ มันสามารถเอาไปใช้ต่อกับผู้ป่วยคนอื่นๆได้อีก คือเขาพยายามให้เราอะป่วย หายป่วยเร็วที่สุดเพื่อออกไปจากโรงพยาบาลเร็วที่สุด ดังนั้นเราก็เลยจะได้ยาดีที่สุดและการรักษาที่ดีที่สุดตามตามวิจารณญาณของหมอโดยที่หมอเขาจะไม่ถามเราเลยนะคะ ว่าจะรักษาแบบไหน อืมเขาจะเลือกวิธีที่ดีที่สุดให้เราอยู่แล้วนะคะ เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่พี่นกอยากจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ใครที่กำลังคบหาอยู่กับแฟนอิตาเลียนนะคะ ก็ลองถามเขาดูคือแทนที่เราจะขอวีซ่ามาอิตาลีอะค่ะ ถ้าเรามาบ่อยๆ เราก็ลองถามแฟนดูเลยว่าทำไมเธอไม่ขอเป็น permit of stay ให้เราซะเลยล่ะอะไรเงี้ยนะ permit of stay ก็คือ permesso soggiorno นะคะ คือเราจะได้ไม่ต้องขอวีซ่าอีก คือ permit เอ่อ permesso soggiorno เนี่ยหมายความว่าเราจะเข้ามาอิตาลีกี่ครั้งก็ได้ มาเมื่อไหร่ก็ได้ คือไม่ต้องไปขอวีซ่าเชงเก้นเชงเก้นเชงเก้นแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครคบกันมาระยะหนึ่งแล้วก็ลองคุยดูว่าเออขอเป็น permit of stay ให้เราได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะได้เออถ้าเรามาเจ็บป่วยที่นี่ระหว่างที่อยู่กับเขาอ่ะเราก็จะได้ไปโรงพยาบาลได้โดยที่เขาไม่ต้องห่วงเป็นภาระว่าเรามีประกันสุขภาพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันก็เหมือนประกันสุขภาพ ส่วนสาวๆคนอื่นที่คบหาอยู่กับฝรั่งประเทศอื่นนะคะ อาจจะไม่ใช่ที่อิตาลีแต่อาจจะเป็นประเทศใกล้ๆกันนี้ในยุโรปนะคะ พี่นกก็เชื่อว่าระบบสาธารณสุขน่าจะคล้ายๆกัน เพราะว่าถึงแม้ว่าพี่นกอยู่ที่อิตาลีใช่ไหมคะไอ้บัตรสาธารณสุขของพี่นกตัวนี้ค่ะ ถ้าพี่นกไปเจ็บป่วยที่ฝรั่งเศสหรือที่เยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่นกก็สามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็โชว์บัตรตัวเดียวกันได้ ดังนั้นลองลองศึกษาดูกับแฟนนิดนึงว่าเออทำยังไงได้บ้างที่ฉันเนี่ยจะได้อยู่ในระบบสาธารณสุขที่นี่ อันนี้ก็คงต้องเป็นแฟนที่ที่คบกันมา อืมจริงจังในในขั้นตอนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เป็นการแค่ขอวีซ่าเพื่อมาเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นการที่ไปไปมามาหาเขาหลาย ๆ ครั้งแล้ว จนเราบอกว่าเออเราไม่อยากจะขอวีซ่าแล้วอะทำเป็น permit of stay ให้เราดีกว่า เพราะมันสะดวกกว่านะคะ แล้วมันก็ดีกับเธอด้วย คือเธอจะได้ไม่ต้องแบบว่า กังวลว่าฉันจะมาเจ็บป่วยที่นี่แล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ ถ้าเกิดว่า มีคำถามอะไรนะคะ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์พี่นกจะมาเล่าให้ฟังอีก ส่วนคราวหน้านะคะ พี่นกจะมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ป่วยไปเนี่ยที่ทำงานดูแลพี่นกยังไงบ้างนะคะ ที่ทำงานก็ดีเหมือนกัน ที่ทำงานพี่นกนะ จะเป็นจะคือแบบเขาจะให้ความสำคัญมากๆเลยอะเกี่ยวกับพนักงานว่ามีเวลาพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า คือถ้าเกิดมีเวลานอนไม่พอนะคะ เขาเขาจะยกเลิก flight เราให้เรานอนก่อน แล้วก็ให้เราไปทำ flight อื่นแทนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนเราป่วยนะคะ ก็ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลย <laughs> หยุดอยู่บ้านเป็นเดือนเลยนะคะ เอาไว้รอบหน้านะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่า เออ ที่ทำงานดูแลพนักงานยังไงบ้างนะคะ เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเป็นกฎหมาย กฎหมายเกี่ยวกับการทำงานของที่นี่นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับสวัสดิภาพของพนักงานที่นี่นะคะ เอาไว้รอบหน้านะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวไปล้างหน้านอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีอีกสองไฟลท์ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ